นี่ครับ ปอกหน่อหญ้าครับเนี่ย
ง่ายๆ กินง่าย
ๆ ได้เวลาพากินข้าว มาครับ นี่ครับ ยิ่งหันเลยครับเนี่ย สรุปผลงานครับ มื้อนี้ สวัสดีครับ มื้อนี้มาเลาะท่งครับ มื้อนี้ มาหาแนวกินแลงครับ หาไว้ถ้ากินยามวันหยุดครับ มื้อนี้เป็นวันหยุดครับเนี่ย หนองน้ำครับ มายิงปลากับมาหาหน่อหญ้าไปแกงครับ นี่ครับ ปลาก็ได้สองตัวแล้วครับ เบิ่งบรรยากาศครับเนี่ย ตอนนี้อากาศกำลังดีครับ ข้าวกำลังเข้าหน้าฮ้อนแล้วครับเนี่ย หญ้ากำลังโป่ง โป่งแล้วครับเนี่ย มากับทีมงานสี่คนครับ เดี๋ยวไปเบิ่งครับว่าได้อีหยังเนี่ยแล้วครับ ครับ บรรยากาศอยู่เกาหลีครับตอนนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งทีมงานครับ กำลังปอกหน่อหญ้าอยู่ครับเนี่ย นี่ครับหน่อหญ้าหลายแฮงครับ ถ้าผู้ใดอยู่ในเกาหลีถ้าเห็นแบบนี้คือสามารถเอาไปเก็บไปปอกแล้วก็ไปกินได้ คือจั่งหน่อโจดหน่อไม้นะครับเนี่ย หลายแฮงครับตอนนี้ ไปครับ โอ้ หก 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 ปลาได้สองตัวครับ ปลา นี่ครับ ปอกหน่อหญ้าครับเนี่ย กำลังปอกหน่อหญ้าไว้ถ้าแกงครับ คือกันกับหน่อโจดบ้านเฮาเลยครับเนี่ย ทีมงาน พอได้อยู่ได้กินครับยามนี้ สรุปผลงานครับ มื้อนี้ นี่ สี่ตัวครับ สิกลับแล้วครับนี่ คั่วเอาแล้วก็กลับครับ กลับบ้าน ได้เวลากลับบ้านแล้วครับนี่ คั่วดี พ่อครัวจากอุดร <laughs> เนี่ย
บ่แม่นพ่อครัว พ่อขูดเกล็ด คั่วบัดนี้ ไปที่คั่วก็คั่ว
มาตรฐาน
สี่ตัว
ไปแล้วเขาสิถามเลย คันอ้ายลง ฮะ เป็นหยังคือบ่ใส่สีแดงนะ กระสอบสีแดงแล้ว ทำไมเขาถาม
เรื่อง
คือบ่ใส่กระสอบสีแดง ทำไมเขาถามมา
เอามาขังปลาครับ กระสอบเอามาขังปลาคือใช้ตัวนึง
นั่นล่ะ
มันขานี่ นี่นะ
นั่นล่ะ ลูกดอกข่านี่หั่นล่ะ
ตายแล้ว เป็นพงาบ
ชนครับ ครับผม
ชน ทีมงานครับ สี่ห้าคน มาครับ นี่ครับ ยิ่งหันเลยครับเนี่ย เรียบร้อยดีครับเนี่ย ตัวที่สี่ครับเนี่ย ได้ตัวที่สี่แล้วเด้อครับเนี่ย คืออีพ่อแล้วครับมื้อนี้ สี่ตัวพ่อครับมื้อนี้ปลา เอา เดี๋ยวจะขอเก็บปลาด้วยครับมื้อนี้ ตัวที่สี่แล้วครับ ไปครับ ได้เวลาเดินทางกลับบ้านแล้วครับ เคลียร์ของ ขยะ เก็บถิ่มครับ
เบ็ดก็บ่เอา ผู้ใดหาเห็นมาเอาเลยเด้อ เบ็ดเสี่ยงไว้นำหมู่นี่แหละ
ค่ำแล้วครับ ช่วยขี่จักรยานฮอดบ้าน ไป
ไป ไป ลุกดิ
ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ
ต้องลองงัดข้อกันดูนะ
เดี๋ยวมื้อหน้ามาอีกครับ วันหยุด ก็ติดตามเลยครับ ตอนนี้ต้องขอเวลาเดินทางกลับบ้านครับ ปั่นจักรยานครับ กลับประมาณ 5 โลครับ <laughs> วันคนป่าเว้ย
ใบมอน ใบมอน พุ่นน่ะ ได้ทุกอย่างไหม ธรรมชาติ ธรรมชาติ เดี๋ยว เดี๋ยว ต้ม
เสรี มา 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 คุณแม่มาไหม <laughs> ไปครับ กลับบ้านแล้วครับผม สวัสดีครับ